สวัสดีค่ะ ตลาดหุ้นไทยกำลังจะเข้าสู่สัปดาห์ที่เรียกว่าเป็นหัวเลี้ยวหัวต่อสำคัญเลยนะคะ ตั้งแต่วันที่ 30 มิถุนายน ถึง 4 กรกฎาคม 2568 ดูความผันผวนน่าจะยังสูงอยู่มากทีเดียว
ใช่ครับ สถานการณ์ตอนนี้มีหลายปัจจัยเข้ามาพร้อม ๆ กันเลยครับ ทั้งเรื่องในประเทศเอง แล้วก็ปัจจัยทางเทคนิคของตลาดด้วย
ค่ะสำหรับ Deep Dive ครั้งนี้เราก็รวบรวมบทวิเคราะห์แนวโน้มตลาดมา เพื่อจะกลั่นกรองปัจจัยสำคัญ แล้วก็หากลยุทธ์ที่น่าสนใจในช่วงท้าทายแบบนี้กันค่ะ
ครับผม
งั้นเรามาเริ่มกันเลย ปัจจัยไหนคะที่บทวิเคราะห์ส่วนใหญ่เขาให้น้ำหนักมากที่สุดในสัปดาห์หน้า เหมือนว่าเรื่องการเมืองจะมาแรง
ถูกต้องครับ ปัจจัยการเมืองในประเทศนี่แหละครับ ที่ถูกมองว่าเป็นความเสี่ยงหลักเลย คือความไม่แน่นอนจากการชุมนุมเมื่อ 28 มิถุนา แล้วก็จุดที่ตลาดจับตามากที่สุดเลยคือ รอคำวินิจฉัยศาลรัฐธรรมนูญวันที่ 1 กรกฎาคมเรื่องสถานะนายก
อ๋อค่ะ
ซึ่งผลไม่ว่าออกมาทางไหนก็น่าจะกระทบตลาดได้เยอะครับ
ความไม่แน่นอนทางการเมืองแบบนี้ มันเหมือนยิ่งไปซ้ำเติมเรื่อง Fund Flow หรือเปล่าคะ ที่เราเห็นต่างชาติขายออกต่อเนื่องอยู่แล้ว
เป็นประเด็นที่เกี่ยวเนื่องกันเลยครับ คือกระแสเงินทุนต่างชาติหรือ Fund Flow ฮะ ก็ยังคงไหลออกสุทธิแบบค่อนข้างมีนัยสำคัญนะครับ
อืม
มันสะท้อนว่านักลงทุนต่างชาติยังกังวลทั้งภาพรวมเศรษฐกิจ แล้วก็ความเสี่ยงเฉพาะตัวของไทยเรา พอบวกกับปัจจัยการเมืองที่ยังไม่นิ่งเข้าไปอีก ก็เป็นตัวเร่งให้เงินทุนยังไม่ไหลกลับเข้ามาง่าย ๆ ครับ
ค่ะ นอกจากเรื่องการเมืองที่ทุกคนจับตาแล้ว มีปัจจัยทางเทคนิคของตลาดเองที่ต้องให้ความสำคัญเป็นพิเศษในสัปดาห์หน้าไหมคะ
มีครับ แล้วก็เข้ามาประจวบเหมาะพอดีเลย คือวันที่ 30 มิถุนายนเนี่ย จะมีการปรับน้ำหนักดัชนีเซ็ต50กับเซ็ต100
อ๋อ ใช่ใช่ค่ะ
ครับ ซึ่งปกติมันก็ทำให้เกิดแรงซื้อขายในหุ้นใหญ่ ๆ อยู่แล้ว บวกกับเป็นวันหมดอายุสัญญาฟิวเจอร์สเดือนมิถุนาด้วย
ค่ะ
เรียกว่าเป็นช่วงที่ปัจจัยลบหลายอย่างมารวมกันพอดีเลยนะครับ แล้วในทางเทคนิคมีระดับดัชนีไหนที่บทวิเคราะห์มองว่าสำคัญมากต้องจับตาเป็นพิเศษไหมครับ
มีการพูดถึงระดับแนวรับสำคัญที่ 1,060 จุดกันเยอะครับ
1,060
ใช่ค่ะ บันที่ใช้คำว่าเป็นระดับห้ามหลุดเด็ดขาดเลยทีเดียว
โห ครับ มันสะท้อนความกังวลว่าถ้าดัชนีเซ็ตยืนเหนือระดับนี้ไม่ได้เนี่ย อาจจะเป็นสัญญาณที่ไม่ค่อยดีนัก อาจจะเปิดทางให้ปรับฐานลงต่อได้อีก
โห ระดับห้ามหลุดเด็ดขาดนี่ฟังดูน่ากังวลนะคะ ถ้าหลุดนี่คือภาพเทคนิคเสียทรงเลย
ก็มีโอกาสครับ ภาพทางเทคนิคจะดูไม่ดีเลย
พอเห็นภาพปัจจัยเสี่ยงรอบด้านแบบนี้แล้วคำถามสำคัญเลยที่นักลงทุนอยากรู้ก็คือ ตลาดน่าจะไปทางไหนต่อ แล้วเราควรจะวางกลยุทธ์รับมือยังไงดีคะ
ภาพรวมคือสัปดาห์หน้าเนี่ย 30 มิถุนาถึง 4 กรกฎาคม ตลาดหุ้นไทยยังต้องเผชิญกับความเปราะบาง ความผันผวนสูงแน่นอนครับ ตัวแปรสำคัญสุดก็ยังเป็นเรื่องผลการพิจารณาของศาลรัฐธรรมนูญวันที่ 1 กรกฎาคมนี้แหละครับ
ค่ะ
ส่วนปัจจัยพื้นฐานเศรษฐกิจ ถึงแม้ทบทจะคงดอกเบี้ยไว้ แต่แนวโน้มเศรษฐกิจไทยครึ่งปีหลัง ก็ดูเหมือนจะชะลอตัวลงเหมือนกัน ซึ่งก็เป็นอีกเรื่องที่ต้องตาม
แล้วในเชิงเทคนิค ถ้าหลุด1,060ที่ว่านี่ก็เป็นสัญญาณเตือนภัย
ใช่ครับ ถ้าหลุด 1,060 จุด อาจจะไปกระตุ้นให้เกิดแรงขายทางเทคนิคเพิ่มขึ้นได้ บวกกับ Fund Flow ต่างชาติที่ยังไหลออกก็ยังกดดันอยู่ กลยุทธ์ที่บทวิเคราะห์ส่วนใหญ่แนะนำช่วงนี้ ก็เลยจะค่อนข้างระมัดระวังครับ
แล้วกลยุทธ์ที่ว่าระมัดระวังนี่หน้าตาเป็นยังไง พอจะแนะนำได้ไหมคะ
เน้นไปทางเลือกซื้อรายตัวครับ หรือ selective buy โดยให้ความสำคัญกับหุ้นพื้นฐานแข็งแกร่งจริง ๆ มีแนวโน้มผลประกอบการดี จ่ายปันผลสม่ำเสมอ
อืม
กิจในประเทศเป็นหลัก หรือที่เรียกว่า domestic play พวกนี้น่าจะทนทานต่อความผันผวนจากปัจจัยภายนอกได้ดีกว่าหน่อยครับ
แล้วมีกลุ่มอุตสาหกรรมไหนที่บทวิเคราะห์มองว่ายังดูแข็งแกร่งหรือน่าสนใจเป็นพิเศษในสถานการณ์แบบนี้บ้างไหมคะ
กลุ่มที่ยังดูแข็งแกร่งกว่าตลาดโดยรวม และก็ถูกพูดถึงบ่อยๆ ก็จะมีกลุ่มธนาคารหรือแบงก์ ที่อาจจะได้ประโยชน์จากดอกเบี้ยสูงๆ
ค่ะ
กลุ่ม ICT เทคโนโลยีสารสนเทศ ที่ความต้องการใช้ยังมีต่อเนื่อง แล้วก็กลุ่มหุ้นปันผลสูง หรือ SETHD ที่ให้ผลตอบแทนสม่ำเสมอ กลุ่มพวกนี้มักจะปรับตัวลงน้อยกว่าตลาดครับ เวลาตลาดผันผวน
เข้าใจค่ะ แล้วกลุ่มไหนที่บทวิเคราะห์มองว่าควรจะระมัดระวังเป็นพิเศษ หรืออาจจะผันผวนสูงกว่าเพื่อนคะ
กลุ่มที่ดูเปราะบางหน่อย แล้วก็ปรับตัวลงแรงกว่าตลาดชัดเจนในช่วงที่ผ่านมา แล้วก็อาจจะยังผันผวนสูงต่อไป ก็เช่นกลุ่มอสังหาริมทรัพย์ PROP ที่อ่อนไหวกับเศรษฐกิจดอกเบี้ย
ค่ะ อสังหา
ครับ กลุ่มสื่อมีเดีย กลุ่มชิ้นส่วนอิเล็กทรอนิกส์ e-tron อันนี้ก็ตามภาวะเศรษฐกิจโลก ค่าเงินบาท กลุ่มขนส่ง Trans แล้วก็กลุ่มบริการเฉพาะกิจ Prof พวกนี้อาจจะต้องพิจารณาด้วยความระมัดระวังเป็นพิเศษ หรืออาจจะลดน้ำหนักไปก่อน รอสถานการณ์ชัดเจนขึ้นครับ
ชัดเจนเลยค่ะ ทำให้เห็นภาพรวมแล้วก็แนวทางการปรับพอร์ตในช่วงสัปดาห์ที่ท้าทายนี้ได้ดีขึ้นมากเลยค่ะ ขอบคุณมากนะคะสำหรับข้อมูล
ยินดีครับ แล้วก็ก่อนจะจบกันไปมีข้อคิดหนึ่งที่น่าสนใจอยากฝากไว้นิดนึงครับ คือในภาวะที่ตลาดมันดูเหมือนจะเต็มไปด้วยความไม่แน่นอน ความผันผวนแบบนี้เนี่ย
ค่ะ
มันอาจจะเป็นโอกาสที่ซ่อนอยู่หรือเปล่าสำหรับนักลงทุนระยะยาวจริง ๆ ที่จะมองหาบริษัทพื้นฐานดีๆ ที่ราคาหุ้นอาจจะถูกกดดันจากปัจจัยภายนอกในระยะสั้น จนแบบต่ำกว่ามูลค่าที่ควรจะเป็น อันนี้ก็น่าเก็บไปคิด